รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ญี่ปุ่นเกาหลี ใครๆก็บินได้ ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ตื่นเช้ามาวันที่สองในเกียวโต วันนี้นะครับ ผมก็จะได้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเมืองเกียวโต มาช่วยพาให้ผมรู้จักเกียวโตได้ละเอียดยิ่งขึ้น เพราะผู้เชี่ยวชาญท่านนี้ก็คือคนที่มีความหลังกับเกียวโตเป็นเวลานาน จนเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ ดังนั้นจะมีใครเหมาะกว่านี้ล่ะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่หน้าโรงแรมนะครับเกียวโตรอยัลแอนด์สปาซึ่งเป็นจุดที่ผมนัดพบกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องของเมืองเกียวโต ที่จะมาพาพวกเราเที่ยวชมเมืองเกียวโตแบบที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนในวันนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าท่านผู้เชี่ยวชาญของเราคือใครนะครับกำลังมาแล้วผมเห็นมาแต่ไกลแล้วนะครับ
เอ้ยใครนะคุณคุณ
มาปั่นจักรยานมาหาเลยนะครับ เชิญครั
สวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
มาจากไหน
มาจากโตเกียวครับ
โตเกียว โหวันนี้ได้ต้อนรับหนุ่มโตเกียวนะคะคุณผู้ชมก็ ไปไหนดี
เชิญพี่แขกจัดเลยครับ
จะพาปั่นจักรยานเลียบแม่น้ำคาโมก็แล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนเที่ยวไม่เป็นค่ะแล้วก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรมากไปกว่าละแวกนี้ละแวกที่ตัวเองเคยอยู่เคยเรียนหนังสือแล้วก็เห็นนะชอบปั่นจักรยาน
ยินดีครับ ดีครับ
ก็เลยเดี๋ยววันนี้เราไปปั่นจักรยานเลียบแม่น้ำคาโมะยังไม่บอกว่ามีอะไรเยอะไปปั่นจักรยานเล่นกันก่อน
เยี่ยมฮะ โอเคเดี๋ยว เอาเป็นว่าผมคอยดูว่าพี่แขกจะพาไปไหนผมตามไปทางนั้นอย่างเดียวเลย
แล้วก็อาจจะมีหลงทางบ้างอะไรบ้างนะคะอย่าได้กังวลใจไปไปไปกันเลย
ไม่เป็นไรครับ โอเคครับเดี๋ยวผมขอจับเตรียมจักรยานนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ โอเคเร็วช้าอย่าช้า นี่มีดุมีดุ
โอเค อืม โอเค
ตามมาเลยนะ
ครับผม
ขอบอกว่าจะปั่นแบบแว้นมาก
ครับ
เหตุที่อยากพามาปั่นจักรยานในเกียวโตก็เพราะว่าเวลาเราปั่นเลียบแม่น้ำอะค่ะน่าจะรู้สึกว่าเวลาเราดูอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยสวยเนาะ
ฮะ
มันดูเฉยๆอะดูธรรมดาแต่
ใช่ ใช่
ถ้าสังเกตนิดนึงอะค่ะก็จะเห็นว่าเกียวโตเป็นเมืองที่มีภูเขาล้อมรอบเลยแล้วมันเหมือนกับว่าไม่ว่าเราจะไปทำกิจกรรมอะไรอะเราก็จะเห็นแม่น้ำเห็นภูเขาแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแล้วสำหรับพี่นะพี่ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไงพี่รู้สึกว่าการที่เราได้ใช้ชีวิตในเมืองที่เราปั่นจักรยานในชีวิตประจำวันและเห็นภูเขาอยู่แค่เอื้อมอะแม่น้ำก็อยู่ใกล้ๆอะเมืองแบบนี้มันเป็นเมืองที่รักมนุษย์น่ะมันเป็นเมืองที่ทำให้มนุษย์มัน
ครับ
มันเห็นความงามเห็นจิตใจมันอ่อนโยนจิตใจมันละเอียดอ่อนขึ้นใช่ใช่มันไม่รู้ธรรมชาติหรือเปล่าเพราะว่าถ้าดูก็จะเห็นการก่อสร้าง
ใช้ชีวิตได้แบบอยู่ธรรมชาติด้วย หลอกอ๋อฮะ
เออคือมันไม่ใช่ธรรมชาติล้วนๆมันเป็นการจัดการของเมืองที่ทำให้ธรรมชาติเนี่ยสามารถเป็นเอ่อทำให้เมืองมันมีความเป็นมิตรกับคนที่อยู่ในเมืองเรียกว่ามีการจัดการกับธรรมชาติให้ตอบสนองต่อความสุขของมนุษย์ที่อยู่ในเมืองดีกว่าคือถ้าปล่อยแม่น้ำเป็นธรรมชาติอะมันก็ไม่สวยหรอกแล้วมันก็คงไม่มีทางเดินที่สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้คือธรรมชาติมันต้องการการจัดการปล่อยตามเวรตามกรรมไม่ได้อะมันใช้ธรรมชาติมาเยียวยาจิตใจคนน่ะ
อืม
อืมเพราะว่าการที่ได้อยู่ใกล้ๆน้ำอะพี่ว่ามันทำให้คนมีความสุขนะ
ครับ
มันเป็นความเย็นน่ะ ถ้าพูดถึงแบบฮวงจุ้ยอ่ะแบบคนไทยจะเข้าใจอ่ะก็คือเนี่ยภูเขาเป็นธาตุดิน
ครับ เขา แม่น้ำ
น้ำเป็นธาตุน้ำมันก็เกิดความสมดุลในใจอ่ะเนาะทีนี้เราเดี๋ยวจะพาลงปั่นไปข้างล่าง
ครับ
ไปดูกันใกล้ๆเลยว่าเวลาได้นั่งใกล้แม่น้ำมันมีความสุขขนาดไหนปะ เป็นไงนะมาครั้งแรกหรือเปล่าคาโมกาวะ
คือเคยมาเกียวโตนะแต่ไม่ได้เคยมาแบบมานั่งมามาเดินเล่นกันแบบริมชายริมริมน้ำในขนาดเนี้ยฮะ
ทำไมทำไมคนมาเที่ยวเกียวโตแล้วไม่มาเดินเล่นแม่น้ำคาโมไม่เข้าใจ
คือเรามัวแต่ไปเจอแบบโอ้โหต้องไปวัดนี้ต้องไปศาลเจ้านี้คือเราก็ลืมไปว่าเออจริงๆสิ่งที่เราควรดูที่สุดคือชีวิตของคนท้องถิ่นว่าเขาอยู่กันยังไงอะครับ
แต่ก็เข้าใจได้นะคนมาเที่ยวมีเวลาจำกัดอะเนาะมันก็ต้องดูสิ่งที่เป็นเป็นหลักๆก่อนแต่อยากจะบอกว่าแม่น้ำคาโมเนี่ยค่ะมันไม่ได้ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆที่คนอื่นไปกันเลยแล้วถ้าเรามีเวลาค่ะสำหรับคนอยู่เมืองเกียวโตนะคะ
ฮะ ใช่
แม้ว่าจะเห็นแม่น้ำคาโมะอย่างนี้ทุกวัน ก็มานั่งได้ทุกวัน
อืม
มาใช้เวลามานั่งวาดรูป มาซ้อมดนตรี พาหมามาเดินเล่น พาลูกลงไปเดินเล่นในน้ำ
แล้วบรรยากาศมัน
มาอาบแดด มาอ่านหนังสือ มาฟังเพลง
ทำได้ทุกอย่างเลย
มาเล่นโยคะทำได้ทุกอย่าง บรรยากาศมันชิลมาก สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าส่วนหนึ่งที่พี่เติบโตมาเป็นเป็นเป็นคนอย่างที่พี่เป็นทุกวันนี้ก็เพราะบรรยากาศแบบนี้มันกล่อมเกลาเราขึ้นมาอืมแล้วพี่ชอบตรงที่เขาทำสองสองเลสอง
ฮะ ใช่
step ไงคือ step ข้างบนเนี่ยเป็นทางจักรยานใต้ซุ้มซุ้มซากุระกับเมเปิลเนอะ
ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วก็ step ข้างล่างก็คือมาปั่นบนจริงแล้วถนนเนี่ยเป็นดินนะคะเป็นดินแล้วก็เป็นพื้นทรายพื้นหญ้าทุบให้แน่น
ครับ
แล้วก็สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่แปลกแยกกับเมืองก็คือเทศบาลเมืองเกียวโตไม่ได้มาจัดสวนไม่ได้มาปลูกดอกไม้ไม่ได้มาปูหญ้า
ฮะ
หญ้าญี่ปุ่นคนไทยเรียกหญ้าญี่ปุ่นไม่ได้มาปูหญ้านวลน้อยหญ้าอะไรเขียวๆที่ดูจัดวางเยอะๆอ่ะก็คือว่าหญ้าที่ขึ้นเนี่ยเป็นหญ้าป่าๆเลยต้นไม้ที่ขึ้นก็เป็นดอกไม้ป่าหมดนะคะเพียงแต่เขามาตัดเล็มให้มันสะอาด
ฮะ ไม่ให้รกเกินไปฮะ
แล้วเขาก็ทิ้งจังหวะดอกหญ้าให้มันขึ้นแบบกำลังดีอ่ะ
ฮะ
มันก็เลยเป็นการ เป็นการจัดการธรรมชาติที่ดูเหมือนไม่ได้จัดการอะไรมากลองลงไปแล้วมันลงได้ด้วยไงแม่น้ำอ่ะ
ครับ คือดูไม่แบบไม่พยายามเกินไปจ่น
ใช แล้วมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นของสาธารณะนะเป็นของหลวงนะห้ามจับนะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ <laughs> คือสาธารณะในที่หมายหมายหมายความว่าคือทุกคนสามารถใช้ร่วมกันได้และรักษาด้วยกัน่
ใช แล้วก็ดูแลรักษาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างไอ้ต้นดอกหญ้าพวกเนี้ยคือมันมันไม่ใช่ต้นไม้ที่มีคนมาปลูกอะแต่มันมีการแบบเข้ามาทำความสะอาดอะดูดิ
อ่าฮะ ครับ ฮะ ฮะ
น่ารักอะ
มันก็งอกขึ้นมาของมันเองนะฮะ
เออน่ารักจนแบบเห็นแล้วเห็นทีไรก็จะรู้สึกว่าอยากถ่ายรูปอะไรแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเห็นแล้วมันจะอยากถ่ายรูปตลอดเวลาดูดิ
อืม ฮะ มันแทรกขึ้นมาแบบเออธรรมชาติกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะ
เออและหินนี้ก็คือเขามาปูไว้เนาะ
ฮะ อ่า สามารถเดินเล่นไปมาด้วย
เออเดิน
เดี๋ยวอันนี้คือเขาเอาไว้เดินเล่นหรือเขาเอาไว้ออกเดินข้ามไปข้ามมาจริงๆนะ
ใช่ ไว้เดินเล่นแล้วก็มันเหมือนกับเด็กๆก็จะชอบไงมันเหมือนมาสวนสนุก
ฮะอ้าวมี มีหน้าตัวการ์ตูนด้วย
ใช่
มีเป็นหน้าตัวการ์ตูนด้วยเออเข้าใจทำนี่ตัวอะไร
เด็กก็จะชอบอ่ะ
แล้วน้ำก็ไม่ได้ลึกอะไรนะแบบลงไปก็แบบ ไม่เป็นไร
ไม่ตายแต่ว่าถ้าฝนตกหนักๆก็ตายได้เหมือนกันนะ
ฮะ <laughs> ท่วมได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็ เวลาหน้าร้อนนะคะเกียวโตมันร้อนมากใช่ป่ะสี่สิบองศา
ครับ อ่า
ก็จะมานั่งในเนี้ยโหเย็นน่ะสบาย
เออ
คือเวลามาเที่ยวตลาดอ่ะ
ครับ
มันต้องกินโมจิมันเหมือนเราไปเมืองไทยตลาดเมืองไทยแล้วเราต้องซื้อข้าวเหนียวสังขยามากินนะคะ
แวะพักเบรกนิดนิดนึงใช่ไหมฮะ
มันไม่รู้มันเหมือนต้องหาขนมบ้านๆขนม อะไรที่เป็นปกติเขาไม่กินนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ผมก็ดีได้วาราบิโมจิมากิน
ญี่ปุ่นเกาหลี ใครๆก็บินได้ ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ญี่ปุ่นเกาหลี ใครๆก็บินได้ ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
โอเคค่ะนัทมาเที่ยวกับพี่แขกถ้าพี่แขกไม่มาเที่ยวตลาดถือว่าเป็นพี่แขกตัวปลอม
ครับผม
ก็ตะกี้เราปั่นจักรยานจากซันโจใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
ปั่นขึ้นเหนือมามาเรื่อยๆคือซังเนี่ยมันแปลว่าสามขึ้นเหนือมาอีกมันก็จะเป็นนิโจนี่ก็แปลว่าสอง
สาม ฮะสองไล่ลำดับมา
ถัดจากนิโจก็จะเป็นมารูทามาจิจากมารูทามาจิเนี่ยอีกอันหนึ่งก็จะถึงเดมาจิก็คือจากสะพานซันโจมาสี่สะพาน
ฮะ โอเค อ๋อโอเคแล้วนับสะพานเอาได้เลย
อ่า นับสะพานเอาได้เลยสี่สะพานปุ๊บนะคะถึงเดมาจิจอดจักรยานจอดจักรยานเดินข้ามสะพานมาหรือว่าจะจูงจักรยานมาเลยก็ได้จอดแถวๆนี้จะมาเจออะไรคะตรงนี้เรียกว่าเดมาจิโชเต็งไกนัดอยู่ญี่ปุ่นก็ต้องรู้ว่าโชเต็งไกก็คือ
อืมฮะ ครับ อืม ครับ เหมือนกับย่าน shopping arcade ย่านการค้าที่แบบคล้ายๆกับตลาดเก่า
อ่า ตลาดเก่าคือจะเป็นตลาดที่มีหลังคาคลุมที่เราต้องพาคุณผู้ชมมาดูก็เพราะว่าตลาดแบบนี้ค่ะเริ่มจะล้มหายใจจากไปจากสังคมญี่ปุ่นเรื่อยๆแล้วนะคะเหลืออยู่ไม่กี่ที่เพราะว่าคนก็เข้าไปจับจ่ายใช้สอยกันในซุปเปอร์มาร์เก็ตมากขึ้น
ฮะ ฮะ ใช่ คือแทนที่จะมาซื้อของทีละร้านทีละร้านอะไรเงี้ยเข้าไปที่เดียวที่มันรวมกันอยู่หมดเลย
ใช่ คือเรามักจะคุยกันเนาะว่าเอ้ยร้านบ้านๆแบบนี้มันจะสู้กับ
ครับ ซุปเปอร์มาร์เก็ตในห้าง
ละเอออะไรยังไงอ่าไอ้นี้ก็เป็นร้านโมจิอีกร้านหนึ่งนะคะ
อ๋อฮะ อุ้ยมีวาราบิโมจิด้วย
เอ้ยกินไหมกินไหม
ฮะ อู้มัจจวาราบิ
คือเวลามาเที่ยวตลาดอ่ะ
ครับ
มันต้องกินโมจิมันเหมือนเราไปเมืองไทยตลาดเมืองไทยแล้วเราต้องซื้อข้าวเหนียวสังขยามากินนะคะ
แวะพักเบรกนิดนึงนิดนึงใช่ไหมฮะ
มัน ไม่รู้มันเหมือนต้องหาขนมบ้านๆขนม อะไรที่เป็นปกติเขาไม่กินนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ผมก็ดีได้วาราบิโมจิมากิน
เกียวโตก็เช่นเดียวกับเมืองอื่นๆในโลกนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ชะตากรรมของตลาดสดแบบเก่าเดินทางมาสู่ยุคโรยรา เดมาจิโชเต็งไกก็เป็นอาเขตตลาดสดที่เหลืออยู่ไม่กี่แห่งในเกียวโตแม้จะอยู่ในย่านที่อาจนับว่าเป็นย่านสำคัญของการท่องเที่ยวนั่นก็คืออยู่ไม่ได้ไกลจากศาลเจ้าชิโมกาโมะที่เป็นมรดกโลก แล้วห่างจากดาวน์ทาวน์เพียงชั่วปั่นจักรยานสิบนาทีเท่านั้นเอง แต่ตลาดเดมาจิที่มีความยาวของทางเดินเพียงแค่หนึ่งร้อยหกสิบสี่เมตร ยังคงสภาพตลาดสดที่มีบรรยากาศพื้นบ้านและแอบเรียบง่ายจนเกือบจะไม่น่าสนใจ อ่าแล้วทุกแห่งของตลาดในเกียวโตก็จะต้องมีร้านผักดองใช่ไหมนะเพราะว่าเกียวโตเนี่ยเขามีชื่อมากเรื่องผักเขาอร่อยเมื่อผักอร่อยก็ต้องเอามาทำเป็นผักดองอร่อย
ครับ พลาดไม่ได้ อืม ฮะ เก็บไว้กินเลย
ทีนี้ใช่ร้านที่ขายผักดองของเกียวโตเนี่ยเขาก็จะต้อง ติดป้ายเลยว่าเป็นเคียวสเกโมโนะ
คือเป็นผักดองของเกียวโตแท้ๆเลย
ใช่แล้ว มาส่องส่องส่อง
ฮะ
จะส่องจากข้างในหรือส่องจากข้างนอก แล้วก็มีเกียรติประวัติเยอะนะร้านแบบ เนี่ยนะลงหนังสือพิมพ์ติดป้ายเยอะเลย
โอ้ เสื้อรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่เออแล้วที่เก็บเงินอย่างเงี้ยตามเราก็ไม่เห็นแล้วไงมันจะเห็นแต่ตามตลาด
คือคือมีแต่แบบไอ้เครื่องแบบเครื่องออโต้อะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
โอ้อ๋อมีน้ำ ผมมีน้ำแยกด้วยฮะน้ำจากบ่อธรรมชาติน้ำบาดาลกับน้ำก๊อก
ก๊อกน้ำประปา
ฮะแยกกันเลย
อืม อ่ะเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูไหมว่าแบบ
ฮะ
เกียวโตเขาจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขายังมีการใช้น้ำบาดาลอยู่น้ำใต้ดิน
โอ้
แล้วก็น้ำประปา
แยกกันเลย
แล้วก็ คือคนที่นี่ให้ความสำคัญกับน้ำแล้วก็จะบอกว่าน้ำอะไรเหมาะสำหรับจะเอาไปทำอะไรและโดยเฉพาะน้ำผักดองเนี่ยเขาจะไม่ใช้น้ำประปามาดองผัก
ฮะ อืม ฮะ ต้องใช้น้ำธรรมชาติ
สวยเนอะ
ครับ อะไร
ありがとうございます。はい、またよろしくお願いします。
อะไร 失礼しました。
Traveler Trip by Thai Air Asia X เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการเช็คอิน นักเดินทางมือใหม่ต้องรู้ว่ารายการสิ่งของต่างๆ ไม่อนุญาตให้พกติดตัวขึ้นเครื่อง รวมไปถึงกระเป๋าใบใหญ่ที่โหลดลงใต้เครื่องบิน คือของเหลวทุกชนิดที่มีความจุต่อชิ้นเกิน หนึ่งร้อย มิลลิลิตร รวมไม่เกิน หนึ่ง ลิตร เช่นเจล น้ำหอม สบู่เหลว สเปรย์ ห้ามพกติดตัวขึ้นเครื่องบิน แต่สามารถนำใส่กระเป๋าที่จะโหลดได้ รวมถึงอาวุธของมีคมต่างๆ ไม่สามารถนำขึ้นเครื่อง ส่วนแบตเตอรี่สำรองหรือ power bank สามารถพกพาใส่กระเป๋าถือขึ้นไปได้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็เตรียมแพ็คของออกเดินทางได้เลย
เราพานัดและคุณผู้ชมมาร้านนี้ เพื่อจะสัมผัสประสบการณ์ของอาหารเกียวโตอันเก่าแก่ ที่นี่ยังเป็นสถานที่แห่งเดียวของแถบคันไซทั้งหมด ที่มีการแสดงที่เรียกว่าชิกิบุโจ
ญี่ปุ่นเกาหลี ใครๆก็บินได้ ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ญี่ปุ่นเกาหลี ใครๆก็บินได้ ไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ King Power เข้าใจนักเดินทาง ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
การเดินทางนั้นมีเซอร์ไพรส์เสมอ ครั้งนี้ก็เช่นกัน อยู่ๆในท่ามกลางความเก่าคร่ำจนเกือบจะยากจนของตลาด ก็ปรากฏสีสันแห่งความสดใสของฤดูร้อนบนลวดลายยูกะตะที่อยู่ตรงหน้า มันคือร้านขายกิโมโน ไม่น่าเชื่อว่าตลาดที่มีแต่คนแก่ คนจน และนักศึกษาเดิน จะมีร้านกิโมโนสวยงามโผล่ขึ้นมา กระนั้น ร้านนี้ก็ดูแตกต่างจากร้านกิโมโนทั่วไป ซึ่งมักเย่อหยิ่งจนเราไม่กล้าเข้า มันดูเป็นร้านกิโมโนสำหรับสามัญชน สดใส เข้าถึงได้ เป็นมิตร เราตัดสินใจผลักโนเรงหน้าร้านเข้าไป ก่อนจะต้องตื่นตาตื่นใจกับกิโมโนฉูดฉาดที่แขวนโชว์อยู่ในร้าน ค่ะคุณผู้ชม เวลาเรามาเดินตลาดก็ต้อง จะเจออะไรเซอร์ไพรส์แบบนี้แขกเองก็ยังไม่คิดว่าจะเจอเนาะเพราะว่าปกติอะซื้อผักผลไม้แล้วก็กลับบ้าน
ฮะ
วันนี้พาน้องนัดเดินเที่ยว
ครับ
แล้วก็ผ่านร้านผักดอง
<laughs>
ผ่านร้านเทมปุระผ่านร้านโมจิ ผักผลไม้เนื้อสัตว์อะไรทุกอย่างแล้วก็เฮ้ยนัดทำไมอยู่ๆมีร้านกิโมโนผ่านมาตรงนี้ ก็เลย
เงียบๆด้วยนะฮะ
เงียบๆเข้ามาแล้วข้างในร้านสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เจอกับคุณเจ้าของร้านด้วยこんにちは
จะ
すみません、お邪魔します。
あ、いえいえ、どうぞ。
急に。<laughs> なんかすごいお店が着物も綺麗、
あ、ありがとう。
畳も綺麗。
あ、ありがとうございます。
伝統のある
あ、ありがとう。
感じが。
これは、えっと、町屋という、えはい。えっと、買ったらいくらくらいですか、これは。
京都の町屋ですね。これ大体、帯とで大体ひゃくまんぐらい。
はい。
ひゃくまん
はい。
ひゃくまんเท่าไหร่นะนัดひゃくまん
หมื่นสองแสนเจ็ดนะ
สองแสนเจ็ดหมื่น
เจ็ด หมื่นบาท
เอ้ยเยนひゃくまんเยน
เฮียคุมังเองก็ประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทฮะตอนนี้
อ๋อ
ก็พูดง่ายๆคือดาวน์รถได้คันหนึ่ง
คือล้านเยน
ใช่ฮะ
คือราคาเยนก็คือกิโมโนตัวนี้ล้านเยน
ล้านเยนนะครับก็ซัดไป สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
นี่ยังไม่ได้รวมเชือก ไม่รวมรองเท้า ไม่รวมโอบิ อันนี้ลายเหมือนผ้าไทยเนาะเหมือนลายแบบ
อ๋อ
これも伝統的な。
ยะですね
はい。
อันนี้เป็นลายลูกศรนะฮะคือตรงนี้มันทำให้ลายลูกศรคือเป็นลายหนึ่งในลาย
อืม
พื้นฐานของ
อยากให้ดูอันนี้ก็สวยมาก
ของ これって菊ですか？
そうですね。これ
菊。
อันนี้ดอกเบญจมาศ
菊ですね。
สวยมากเลยค่ะすごく
オーダーしてからどれぐらいかかりますか？
えっと、
できるまでは。
急いでにしゅうかんぐらいか。
急いでにしゅうかんですね。
はい。全部あの手縫いで、
อ๋อ
和裁士がやりますけどね。
ก็คือถ้าเกิดมาวัดตัวแล้วจะตัดชุดยูกะตะที่นี่เนี่ยก็มาเลือกผ้าวัดตัวแล้วถ้าเกิดเราเร่งเขาแบบเอารีบๆหน่อยนะก็สองอาทิตย์ก็จะได้หนึ่งตัวนะครับได้ชุดใส่ยูกะตะของเราซึ่ง หลายคนก็จะเริ่มมาสั่งแต่ตอนนี้แล้วเพื่อที่ว่าเดือนสิงหาที่มันมีงานเทศกาลเยอะเนี่ยก็จะได้ใส่ชุดพวกนี้ไปออกงานเทศกาลด้วยนะครับ
เกียวโตเป็นเมืองที่เราจะพบกับกิจการร้านอาหาร โรงแรม ร้านผักดอง ร้านสาเก ที่มีอายุนับร้อยร้อยปีได้โดยไม่ยาก ร้านมังกาเมโรที่แขกจะพาคุณนัทและคุณผู้ชมไปเยือนในวันนี้ก็เช่นกันค่ะ ร้านนี้ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง เราพานัทและคุณผู้ชมมาร้านนี้ เพื่อจะสัมผัสประสบการณ์ของอาหารเกียวโตอันเก่าแก่และได้รับสืบทอดมาในสายตระกูลของเชฟ ยาวนานถึง สิบ ชั่วอายุคน ไม่เพียงแต่อาหารอันน่าตื่นตะลึง จนร้านได้ดาวของมิชลินมาถึงสองดาว ที่นี่ยังเป็นสถานที่แห่งเดียวของแถบคันไซทั้งหมด ที่มีการแสดงที่เรียกว่าชิกิโบโจ อันเป็นพิธีกรรมแล่ปลาสดทั้งตัว เพื่อมอบเป็นเครื่องเซ่นถวายแด่เทพเจ้าของลัทธิชินโต อันเป็นประเพณีที่สืบทอดมายาวนานถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ ปี ตั้งแต่สมัยของโชกุน มินาโมโตะโกโรซาเอมงโนะโยริโมโตะ ปัจจุบันมีเพียงคุณอิเคมะ มาซายาสุ แห่งร้านมังกะ
ร่วมสนุกกับกิจกรรมดูสนุกกับ Voice ที วี บินลัดฟ้ากับไทย แอร์เอเชีย X ชิงรางวัลทุก สอง สัปดาห์ กับตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพญี่ปุ่น จากสายการบินไทย แอร์เอเชีย X มูลค่ารางวัล แปดหมื่น บาท และเสื้อยืดจำนวน ยี่สิบ รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีครั้งที่ สาม ที่ร่วมกิจกรรม JOURNAL Journey in Japan รางวัลตั๋วเครื่องบินไปกับกรุงเทพญี่ปุ่นจากสายการบินไทย แอร์เอเชีย X จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลละ สอง ที่นั่ง และเสื้อยืดจำนวน ยี่สิบ รางวัลเฉลยคำตอบของคำถามประจำสัปดาห์ที่ แปด สิงหาคมที่ถามว่าอาหารชุดสไตล์ญี่ปุ่นแบบที่ค่อยๆเสิร์ฟมาเป็นจานเล็กๆมีชื่อเรียกว่าอะไรคำตอบที่ถูกต้องคือ เจ เจ หนึ่ง ไคเซกิ ส่วนคำถามประจำสัปดาห์นี้เรื่องเซอร์ไพรส์ที่คุณแขกและคุณนัทพบเจอระหว่างการเดินทางท่องเที่ยวที่ตลาดเดมาจิคืออะไร เจ เจ หนึ่ง พบร้านขายเนื้อโบราณ เจ เจ สอง พบร้านขายกิโมโนส่ง เอส เอ็ม เอส คำตอบมาที่ สี่หกสี่สองศูนย์เก้าแปด และทาง เฟซบุ๊ก ของรายการ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ที เอช
ร้านไม้กวาดมันสำคัญยังไงแขกอยากจะให้ดูนะคะว่าไม้กวาดที่ขายร้านเนี้ยค่ะ จะเป็นของ handmade เกือบทั้งหมดเลยนะคะ วัสดุก็จะเป็นวัสดุธรรมชาติ พันเยนสองร้อยเจ็ดสิบ สี่ร้อย สี่ ห้าร้อยสี่สิบ หกร้อย ประมาณ หกเจ็ดร้อย บาทนะคะ คือในราคานี้แขกรู้สึกแขกอยากขนอยากขนกลับประเทศไทย อยากซื้อกลับบ้าน เป็นรสชาติที่เข้าใจยาก แล้วก็มีกลิ่นกลิ่นกุหลาบรุนแรงมาก ค้างคาไว้ตอนจบเป็นรสชาติที่ พูดว่าอร่อยไม่ได้ ต้องพูดว่าเป็นรสชาติที่น่าสนใจ แต่แต่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะคะ คือช่างตัดผมที่อยู่ในร้านหล่อมาก สูงมาก จะเป็นลม ขอขอแอบดูอีกอีกนิดนึง